สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาพยากรณ์ด้วยลูกเต๋ามงคลชีวิตนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับลูกเต๋าไปแล้ว ฝากระบายสีสวยๆแบบผมมาโชว์กันดูบ้างนะครับมาแลกเปลี่ยนว่าทาสีแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับ ผมก็ขอแนะนำว่าสีที่เขาใช้แบบนี้นะที่ผมใช้ทาระบายนะครับ แล้วก็ก่อนจะมารับชมรับฟัง ลูกเต๋าพยากรณ์ในสัปดาห์นี้เช่นเคยครับผม ช่วย กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้รับข่าวสารดีๆจากดวงมงคลชีวิตกันนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวปฐมบรมครูกันก่อนที่เราจะออกคำพยากรณ์นะครับ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกัสสะนะชารีติด้วยเทินนะเจ้าคะสาธุสาธุสาธุ เรามาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนชาวราศีเมษ ภาพรวมของเขาอะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง สไตล์ผมเช่นเคยนะครับผมชอบแนะนำให้เขาอะครับปรับเปลี่ยนเสริมเติมแต่ง ยกตัวอย่าง ชาวราศีเมษทอยลูกเต๋าได้ สาม สี่ แสดงว่าภาพรวมในสัปดาห์นี้ ออกจะเป็นคนที่แบบกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก อาจจะแนวบุ่มบามที่แบบได้ฉันต้องได้ แต่ในสิ่งต่าง ดีแล้วนะครับทุกอย่างผมเชื่อว่า สาม สี่ เป็น ลูกเต๋าที่แบบ เป็นภาพที่ออกมาดี เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนอาจจะไม่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสื่อสารอะไรกันเยอะแยะมากมายด้วยสถานการณ์เช่นนี้คุณก็ระบายออกมาบ้างระบายระบายออกมาและที่สำคัญ ใครก็ตามที่อยู่ราศีเมษอยากจะ ทำงานอยากจะสมัครงานอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นฝึกพูด คำเพราะๆเข้าไว้เลขสี่แปลว่าพูดพูดดีๆแล้วจะมีคนเชื่อคนฟัง เลขสามคือการใช้อารมณ์ลดการใช้อารมณ์นิดนึง ทุกอย่างภาพรวมจะออกมาดีทุกอย่างครับถ้าเกิดจะไปสมัครงานตัวนี้มีโอกาสได้งานนะ ต่อมาครับเรามาดูกันครับว่า ชาวราศี พฤษภในสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้าง ได้เลขแปดกับธรรมจักรนะครับภาพรวมในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะทำอะไรเร็วบุ่มบามใจร้อนกล้าได้กล้าเสียใจถึงใจกล้าใจเด็ดทำอะไรเนี่ยเรียกว่า ไม่ได้คิดนะครับทำเลยเต็มที่ถ้าจะทำอะไรก็ตามเป็นเรื่อง แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าถือว่าดีมากๆสมมุติว่าเจ้านายให้งานมาทำรับ เพราะอะไร แปดบวกธรรมจักรแปลว่าใช้ไหวพริบปฏิภาณหรือความอย่างรู้ในโลกเบื้องหน้าโลกจิตวิญญาณคุณสามารถจะทำทุกอย่างสำลิดประสิทธิผล ในขณะนั้นแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า ฉัน จะทำงาน สไตล์เดิมเหมือนฉัน ช้าเหมือนฉันช้าเหมือนเดิมอันเนี้ยไม่แนะนำ คุณว่าคุณช้าแล้วลองขยับตัวเองอีกนิดนึงสิขยับ แล้วต่างๆจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับองค์รวมถือว่าจะดี นี่คือภาพรวมทุกอย่างออกมาดีถ้าเกิดใครอยากจะแบบอาจารย์อยากเสริมเรื่องเงินจังเลยตอนเนี้ยทอยได้เลขแปดกับธรรมจักรผมควรจะใช้กระเป๋าเงินสีอะไรดี ถ้าเราใช้มาตรฐานเลยนะให้ใช้สีน้ำเงิน เพราะดาวราหูคือสีน้ำเงินแต่ถ้าเกิดคุณอยากเสริมเสริมแบบได้เงินจากความรัก ให้คุณใช้กระเป๋าสีครีมหรือสีเหลืองหรือใช้กระเป๋าสีน้ำเงินคุณเอาดอกไม้สวยๆสีเหลืองมาติดมาแขวนกระเป๋าเหมือนพู่ครับใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากได้เงินเดี๋ยวนี้เร็วไวฉันอยากจะแบบ ทำอะไรแบบ เป็นกอบเป็นกำอะ เร็วไวไม่สนใจวิธีการให้คุณใช้กระเป๋าสีชมพู แต่ถ้าเกิดคุณว่าอยากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตฉันอยากจะไปลุยโปรเจกต์โครงการโอ้โหมันเงียบเหงาเหลือเกินจะไปประมูลงานอยากได้เงินเยอะๆ ให้ใช้กระเป๋าสีม่วงนี่คือ เทคนิคง่ายๆของ ลูกเต๋าพยากรณ์ องค์รวมดีมากๆนะครับชาวราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าชาวราศีเมถุนเป็นไงกันบ้าง ทุกครั้งเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับเดี๋ยวผมขอทอยใหม่นะเพราะว่า ถ้าเกิดได้ก้ำกึ่งเนี่ย เทพเทพารักษ์พระองค์คงอยากให้เรา ทอยใหม่ ได้สามกับหลุมนูนแปลว่า เร่งรีบกระทำสามแปลว่าดาวอังคารเร่งรีบทำทำเลยทำเดี๋ยวนี้ หลุมนูนแปลว่าเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองทำอะไรให้สำเร็จเสร็จเร็ววันอยากแข่งขันคนอื่นให้แข่งขันในช่วงนี้อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักจีบเขาเดี๋ยวนี้อยากจะได้งานไปสมัครงานเดี๋ยวนี้ ขออย่างเดียวหลุมนูนแปลว่าตั้งจิตอธิษฐาน ขอระลึกถึงเทพเทพารักษ์ที่ปกปักรักษากายเรานะครับก่อนออกจากบ้าน หายใจลึกๆอาจารย์ผมมักสั่งสอนผมเสมอว่าวิธีง่ายๆเวลาเราก้าวเท้าออกจากบ้าน จมูกเรา ข้างไหนโล่งให้ก้าวเท้านั้นออกไปโอ้ผมลองมาเยอะแล้วผมใช้ได้ผลเลยนะแต่ถ้าเกิดทางไหนมันบี้ๆตันๆแสดงว่า ถอยมาตั้งหลักก่อนแต่ไม่ต้องกลัวชาวราศีเมถุนในสัปดาห์นี้ คุณ กล้าทุกอย่างกล้าลองกล้าแข่งขันคุณมีโอกาสชนะทุกเรื่องราว ภาพรวมก็ถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวมาดูชาวราศี กรกฎกันนะ ชาวราศีกรกฎได้หนึ่งศูนย์แสดงว่าภาพรวมตอนนี้ไม่อยากเปิดเผยไม่อยากแสดงตัวอยากทำอะไรลับๆล่อๆลวงพรางไม่อยากใครรู้ไม่อยากใครรู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ไม่อยากใครรู้ว่าเอาเงินมาจากไหนไม่อยากใครรู้ว่าเราจะไปนู่นไปนี่ทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยในดีมีเสียในเสียมีดี ในเรื่องดีคือจริงอยู่ เราไม่อยากจะเปิดเผยมันสิทธิ์ของเราแต่สมมุติว่าศูนย์แปลว่าคุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะป่วยเกี่ยวกับความดันปวดหัวปวดตาเลขหนึ่งแปลว่าปวดหัว บอกคนข้างกายบ้างก็ได้บอกคนใกล้ชิดบ้างก็ได้อะไรที่เป็นความลับเงินไม่จำเป็นต้องบอกเขารู้หรอกเดี๋ยวคนมายืมเงินเป็นความลับดีแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่สบายเราต้องเปิดเผยเพราะว่าช่วงนี้อย่าลืมนะเจ็บเล็กเจ็บน้อยก็ต้องให้คนรอบข้างรู้ ภาพรวมในดีมีเสียในเสียดีถือว่า จะทำอะไรก็ตาม มีความลับเข้าไว้ ทุกอย่างจะเป็นไปในเรื่องดีๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์ ได้เลขศูนย์กับเลขเก้าเป็นบุญกับกรรมทำอะไรแล้วก็โอ้โหเหนื่อยล้าอ่อนเพลียทำนู่นก็ไม่สำเร็จทำนี่ก็ไม่สำเร็จจะไปขอความช่วยเหลือจากคนนั้นเขาก็ ไม่ว่างจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงตัวเขาเองก็เอาไม่รอดอยู่แล้ว ช่วงสภาวะตอนนี้ภาพรวมถือว่าย่ำแย่นะครับ ชาวราศีสิงห์ผมอยากให้ เข้มแข็งอยู่กับปัจจุบัน การเงินก็ต้องระวัง ได้มาต้องจ่ายไป มีความรัก ก็ยังไม่คิดว่าจะเอาจริงเอาจังกับเราหรือไม่เปิดเผยตัวตนมาขนาดนี้ตกลงเธอกับฉันรักกันเหมือนเก่าไหมคนที่มีคู่แล้วก็ต้องมี ระวังมีปากมีเสียกันระวังมีปากมีเสียงกันต้องระวังให้มากนะผมเอาใจช่วยหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ อะไรที่ร้ายๆจะได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบา อะไรที่มันดีน้อยมันจะได้เป็นดีมากขึ้นมากขึ้นเอาใจช่วยหนึ่งราศีนะแล้วก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยให้มากนะครับบุญกับกรรมต้องระวังให้เยอะ จะไปบอกไปสอนใครจะไปช่วยเหลือใครเนี่ยระวังถูกแว้งกัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับชาวราศีกันย์ ก็เป็นห่วงนะครับสำหรับหนึ่งราศี ได้ธรรมจักรกับเลขหนึ่งตอนนี้โอ้โห วัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปฉันอยากจะออกจากงานฉันอยากจะออกไปเที่ยวเบื่อหน่ายเหลือเกินกับที่ทำงานนี้เบื่อหน่ายเหลือเกินกับบ้านหลังนี้เบื่อหน่ายเหลือเกินกับห้องหลังนี้เบื่อหน่ายเหลือเกินกับออฟฟิศนี้คือ อารมณ์หงุดหงิดง่ายขี้เบื่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวโมโห ต้องระวังอารมณ์ตัวเองมากๆนะครับถ้าจะไปดื่มไปกินไปเที่ยว ในช่วงสัปดาห์นี้ อย่าเมาเยอะแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะ ดื่มให้มันสุดโต่งไปเลย เขาเปิดแล้วเทคผับมาเปิดแล้วเอาเพื่อนไปด้วยเขาจะได้ดูแลเราเพราะ เรื่องอารมณ์หนึ่ง ใจร้อนทำมาจากไปว่าเอาไม่อยู่ยับยั้งตัวเองไม่ได้โมโหร้ายดุเดือดเลือดพล่าน และที่สำคัญ ระวัง ออกจากงานตกงานหรือถูกใส่ร้ายป้ายสีทำใจสบายนะอยู่กับสติ จะไปไหนหาคนไปเป็นเพื่อน จะได้สนุกสนานสุดโต่งจะได้มีคนห้ามปรามเวลาเราใจร้อนเรามาดูกันต่อครับสำหรับชาวราศีตุล ได้ ธรรมจักรกับหลุม ยุบนะครับซึ่งแปลว่าอยู่เฉยๆก็สบายไม่ต้อง ดิ้นรนอะไรอยากทำงานใหญ่ก็สำเร็จอยากทำงานเล็กก็สำเร็จอยากจะไป จีบคนนี้ก็มีโอกาสถ้าเกิดคนไหนที่มีความรักอยู่แล้วก็บางครั้งคู่ครองเราหรือคนรักเราอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นมากขึ้น ก็ระวังเรื่องหึงหวงกันบ้างแต่ผมเชื่อเถอะว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะแบบ หาเงินหาทอง ไม่ต้องไปกู้ยืมใครช่วงนี้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเดี๋ยวจะมีคนมา support คนเดี๋ยวจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูของคุณถ้าเกิดใครอยากจะสวดมนต์ไหว้พระตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะทำมาจากไปว่าวงล้อแห่งศาสนาวงล้อแห่งสัจธรรมกำลังหมุน เวียนมาถึงรอบของคุณที่คุณจะได้ วิปัสสนากรรมฐานอาจจะเกิดมรรคเกิดผลองค์ความรู้ขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถือว่าภาพรวมดีมากนะเป็นเรื่องดี เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ชาวราศีพิจิกในสัปดาห์นี้เป็นไงกันบ้าง ได้เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ ระวังของหายระวังลืมของระวังของตกของแตกแต่ผมเน้นเรื่องของหายเป็นสำคัญอาจจะตัวเองลืม ในสัปดาห์นี้ จะทำอะไรจะวางอะไร ต้องอย่า ทิ้งทิ้งขว้างๆถือไว้ถือกระเป๋าไปก็ถือไว้นั่นแหละอย่าไปวางปุ๊บอย่างเงี้ยครับเพื่อนผมมีนะเวลาไปแบงก์เนี่ยชอบไปวางกระเป๋าไว้บนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบนเคาน์เตอร์ เวลาออกมาก็ออกมาจนพนักงานเนี่ยต้องบอกว่าพี่ลืมกระเป๋าอีกแล้วนะลืมกระเป๋าอีกแล้วนะนี่แหละคือสภาวะศูนย์สี่แปลว่า อาจจะหลงหลงลืมลืมหรืออาจจะทำของหายหนึ่งข้อสองถ้าเกิดในสภาวะเช่นนี้ให้ระวังคำพูดคำจาของตัวเองพูดจากับคนอาจจะนึงไม่รู้เรื่องสองเข้าใจไม่ตรงกันสามพูดจาแล้วไม่เข้าโสตประสาทหูเขา ว่าตัวเองพูดดีแล้วอาจจะมัน แหมนี่แกพูดดีแล้วเหรอนี่พูดดีแล้วเหรออาจจะเป็น เรียกว่า ทำให้เราอะครับรู้สึกย่ำแย่ได้นะกับคำพูดของเรา แล้วก็ที่สำคัญ จะทำอะไรก็แล้วแต่จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักอยู่กับเจ้านายให้ระวังคำพูดให้มากที่สุดระวังทะเลาะเบาะแว้งกันชนะกันด้วยคำพูด แต่สำหรับบางกรณีในดีมีเสียในเสียไม่ดีถ้าเกิดใครกำลังจะไป มีคดีความจะไปตัดสินคดีความในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะนะครับเพราะคุณชนะคนอื่นด้วยคำพูด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าชาวราศี ธนูจะเป็นยังไงบ้าง ได้เลขสี่สามเช่นเคยครับแปลว่าฉันอยากจะพูดฉันอยากจะคุยฉันอยากจะแข่งขันกับคนอื่นชนะคนอื่นด้วยคำพูดอีกแล้ว หรือเรียกว่าถ้าเกิดฉันจะไปสมัครงานเนี่ย ฉันต้องรับรับภูมิปัญญาตัวเองไปเลยรับรับรับก็คือว่ากล้าดีแล้วแต่ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมเพราะเลขสี่แปลว่าการติดต่อเจรจาสื่อสารอังคารเลขสามแปลว่าความกล้าความขยันสองสิ่งนี้มาประจบกันแปลว่าลุยไม่กลัวใครชนะคนอื่น ยอมหักไม่ยอมงอ ก็ในดีมีเสียในเสียไม่ดีถ้าเกิดคุณกำลังจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เขาอาจจะไม่ประทับใจคุณก็ได้เช่นเคยราศีต้นๆที่ได้สาม สี่ สี่ สามผมก็บอกไปแล้วว่า พุธดีอ่ะ พูดตอนนี้ให้ดี คุณก็ชนะคนอื่นได้เหมือนกันไม่ต้องเอาอารมณ์ไปใช้ ให้มันกลั่นมาจากหัวใจเราว่าเอ้ยจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไปทำงานก็อืมอยากตบอยากตีอยากเถียงจังเลยก็ หายใจลึกๆอังคารว่าหายใจ หายใจลึกๆเปล่งวาจาอันไพเราะหอมหวนออกมาผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องใช้กำลังหรอกแค่ใช้ความคิดคุณก็ชนะคนอื่นได้ภาพรวม ต้องระวังคำพูดต้องระวังความกล้าให้มากนะครับ ต่อมาชาวราศีมังกรนะครับ เรามาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าข้อเด่นมีอะไรบ้าง สามศูนย์แปลว่าไม่อยากทำอะไรอยากอยู่กับบ้านอยากอยู่กับสิ่งเดิมๆขี้เบื่อแต่ก็ไม่อยากทำอะไรไม่อยากไปเล่นกีฬาไม่อยากพักไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากทำงานสามศูนย์แปลว่าอยู่เฉยๆ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดีก็ได้ครับ แต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ดีถ้าเกิดคุณไปสมัครงานตอนนี้ผมเชื่อว่ายากที่จะได้งาน แต่อย่ายอมแพ้ผมก็ให้กำลังใจถ้าเกิดคุณกำลังมีความรักกำลังจะจีบใครสักคนหนึ่ง คุณพูดอะไรไปคุณกล้ามากเกินไปเขาอาจจะไม่ชอบที่หน้าคุณ ในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักอาจจะแบบโอ้ เบื่อจำเจเบื่อคนเก่าเหลือเกิน ก็ปล่อยเวลาผ่านไปครับแค่สัปดาห์เดียวท่านเองทำไปให้สบายภาพรวมถือว่าไม่ดีนะที่สำคัญผมเป็นห่วงมากที่สุดให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอังคารแปลว่าลมหายใจอังคารเลขสามแปลว่า เอ่อแปลว่าปอดแปลว่าข้อมือข้อเท้าระวังเจ็บป่วยในเรื่องนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะ ราศีกุมภ์ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้างหนอ ได้เลขสามหกโอ้โหถือว่าเป็นที่รักใคร่ที่เชิญชมยินดีของคนหมู่มากไปไหนก็มีแต่คนรักไอ้นงไอ้หนูที่รักเธอมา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 เรียกว่าแห่แหนแต่นแต่ หกแปลว่าการเงินสามแปลว่าความขยันขยันแล้วได้เงินขยันได้ความรักความสุขขยันพบปะผู้คนออกสังคมตอนนี้ใครเห็นก็ชื่นชมยินดี ถือว่าดีมากๆหนึ่งราศีถ้าออกมาแบบดีขนาดนี้ผมจะแนะนำเลยว่าช่วงนี้น่ะ ลองไปเสี่ยงโชคหรือลองไปสมัครงานดีไหมถ้าเกิดคุณสมัครงานยังไม่ได้ตอนนี้ไปช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดคุณมีงานแล้วคุณลองแบบแต่งตัวให้มันเลิศเชิดหยิ่งเข้าไว้แต่งตัวให้มันดูดีเข้าไว้ อังคารแปลว่าจมูกเขียนจมูกสวยๆไหม ดาวพระศุกร์แปลว่าคิ้วแปลว่ามุมปากเขียนมุมปากให้สวยๆไหมแล้วก็แต่งตัวให้หรูเข้าไว้ผมเชื่อว่า จะมีคนรักใคร่เอ็นดูและชื่นชมยินดีคุณทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ และก็ที่สำคัญ คุณอาจจะมีโชค ในเรื่องของความรัก อาจจะได้พบรักแท้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อราศีสุดท้ายกันนะครับว่า ลูกเต๋าพยากรณ์จะชี้ทางจะนำทาง อย่างไรกัน ได้เลขสี่กับหลุมนูนเนาะแปลว่าพูดอะไรก็มีคนเชื่อคนฟังแม้โกหกใครเขาก็เชื่อถือพูดอะไรเปล่งวาจาออกไปเนี่ยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากติดต่อเจรจาสื่อสารอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ใครที่ยืมเงินฉันไปไปตามทวงหนี้สี่แปลว่าการติดต่อเจรจาสื่อสารสี่แปลว่าทวงหนี้สี่แปลว่าพูดไปเลยขอให้พูดดีๆสำทับลงไปโอ้โห ทุกคนเนี่ยจะยอมแพ้คุณ ไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องใช้อะไรแค่ใช้รอยยิ้มกับคำพูดเพราะทุกอย่างออกมาดีถือว่าดีมากๆเลยนะครับว่าสี่ศูนย์ถ้าเกิดอยากขอโทษนะครับสี่กับหลุมนูน สี่กับหลุมนูนถ้าเกิดไปสมัครงานตอนนี้มีโอกาสได้งานถ้าเกิดไปจีบสาวตอนนี้ มีโอกาสที่จะได้คนที่เราหมายปองไปจีบเขา ได้รักได้พบรักกันเป็นรักที่แบบ เทวดาจัดสรรแต่ถ้าเกิดใครที่มีคู่แล้วยิ่งจะสำทับลงไปว่าคุณ จะได้อะไรดีๆจากคำพูดคุณคุณอาจจะได้ของล้ำค่าจากคนรักคุณก็เป็นไปได้นะครับถือว่าหนึ่งราศีมีนเป็น ภาพรวมที่ดีมากๆจากลูกเต๋าพยากรณ์ ดังนั้น ภาพรวมของการพยากรณ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ในดีมีเสีย ในเสียมีดีถ้าเกิดผมพยากรณ์ออกไปแนวที่แบบไม่ค่อยดีผมก็บอกวิธีการตั้งรับให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดวิธีไหนราศีไหนที่ดีอยู่แล้วผมยิ่งจะหนุน ให้เพิ่มให้เพิ่มเพิ่มมากขึ้นนี่แหละครับหลักการของโหราศาสตร์ เมื่อเรารู้ว่าดวงเราไม่ดี เราควรจะถอยตั้งรับ ที่ผมชอบพูดเสมอว่า อะไรที่ไม่ดีเราหาอะไรมากันดีไหมมันคือหลักการของโหราศาสตร์และชัยภูมิฮวงจุ้ยนั่นเอง วันนี้ ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิตขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับจากความจริงใจที่กรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญคุณจะได้รับข่าวสารดีๆจากผมโหรวิศวะ ทุกวัน ทุกวัน วันนี้ผมสวัสดีครับ